เวลาประกอบใส่ตัวนี้ก่อนนะครับใส่ ดอกสว่าน แล้วก็มาใส่นี่ แล้วก็หมุน ตามเกลียว หมุนครับเลย อ่า ตัวดอกสว่าน จะมีอันนี้ครับ ตัวหนอน เราจะมีประแจหก ประแจ L หรือว่าหกเหลี่ยม เราจะแถมไปใน ใน กล่องนะครับ ขันให้แน่น อ่า ไอตัวนี้เป็นสปริงเวลาที่เราเจาะ เจาะเหล็กแล้วทำให้ เหล็ก ไม่ ติดกับไอตัวด้านใน ตัวนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบห้า เป็นเบอร์ยี่สิบห้า ตัวนี้ของใหม่นะครับของใหม่ ยังใหม่เอี่ยมเลยคมกริบ เป็นดอกเจาะ เหล็กเจาะไม้เจาะพลาสติก เจาะได้หมดเลยนะครับ